สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ข้างหลังที่เห็นอยู่เป็นแม่น้ำแควใหญ่ แล้วก็ขุนเขาของจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะมาแนะนำ เอ็ม สามแปด หก ของเรานะครับ ในส่วนนี้เราก็มีมาด้วย <laughs> เอ็ม สามแปด หก ครับสวัสดีครับ Signal จากร้าน Signal Sport ครับ พบกันเหมือนเดิม วันนี้เรามาแนะนำหน้าไม้ เอ็ม สามแปด หก ของเรา ก็เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดแล้วครับ ที่สามารถยิงลูกเหล็กได้ ตัวนี้ คันศรจะเป็นแบบ High Density Fiber นะฮะ จะไม่ใช่เหล็กเหมือนรุ่นเล็กกว่านี้นะครับ รอกก็จะใหญ่กว่า ระบบสายระบบอะไรต่างๆ เราก็ทำมาสำหรับการใช้งานในเรื่องของลูกเหล็กและลูกดอกได้ด้วย รางพิคาทินี่ตัวนี้ ยี่สิบสอง มม นะครับ สามารถติดอุปกรณ์ช่วยเล็งได้ทุกชนิดที่เราต้องการ ศูนย์หน้า ตัวนี้เป็นแบบใบมีดแล้วครับ ศูนย์หลังเหมือนเดิมแบบโอลิมปิก ปรับได้สี่ทิศทาง เรื่องของสูงต่ำคงจะได้ดูกันในรุ่น เอส เจ็ด ไปแล้ว หรือซ้ายขวาก็ดี เอ่อ ถ้าจะให้แนะนำใหม่ไม่รู้จะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ เราคุยกันได้ครับ สูงต่ำนะครับ อ่า คุมด้วยศูนย์หลังเหมือนเดิมนะครับ หมุนตามเข็ม คือกลุ่มกระสุนก็จะต่ำลง หมุนทวนเข็ม กลุ่มกระสุนก็จะสูงขึ้น หรือถ้าปรับซ้ายขวา ตามเข็มก็จะไปทางขวา ถ้าหมุนทวนเข็มก็จะไปทางซ้าย สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจจะได้ไม่ต้องไปดูคลิปอื่นอีก เดี๋ยวจะ <laughs> ต้องไปเสียเวลาดูนะครับ ไม่อยากเอามะพร้าวห้าวมาขายสวน แต่ว่าคงต้องแนะนำกัน เหมือนเดิมครับ ใส่ลูกเหล็ก ขัดกรด้านหน้าไว้ ใส่ลงไปในหลอดแมกกาซีนตัวนี้ แล้วก็ปิดก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะมี safe มาด้วย แต่ safe รุ่นนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ตรงที่ว่า เอ่อ safe กับปุ่มปลดลูกจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นสายให้ดู เซฟสีแดงตัวนี้ถอยออกมาเลย เห็นไหมครับ เราไม่สามารถเหนี่ยวไกได้ละ สังเกตว่าผมดึงออกมาอีกนิดนึงหรือมากขึ้น สำหรับหน้าไม้ใหม่ๆ ปุ่มตัวนี้บางทีกลายเป็นปัญหา ตัวที่ว่าไม่สามารถ ดึงตัวนี้เพื่อปลดลูกเหล็กได้ คือดึงได้ครับ แต่ลูกเหล็กไม่ลง สาเหตุเพราะว่าเจ้าตัวนี้ มันไปล็อกลูกเหล็กอยู่ เราต้องดึงออกมาให้สุดนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่ รับของใหม่ๆนะครับ ส่วนการยิงหลังจากดึง ลูกเหล็กลงมาแล้ว มันก็จะลงมาหาแม่เหล็กเหมือนเดิม ครับผม ถ้าจะยิง เราก็ ต้อง กดปุ่ม safe ลด safe ก่อน ย้ำนะครับสำหรับรุ่นนี้ ห้ามยิงสายเปล่าเด็ดขาด นะครับ คันศรมีปัญหาแน่นอน เพราะค่อนข้างแรงครับ ส่วนการลดสายก็เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ กด safe ซะนะครับ เคลียร์ลูกออกให้หมด แล้วค่อยลดสายกัน นะครับ พันท้ายลายพราง เรียกกันว่าเตอร์คีกาโม ตัวนี้ จะมีโหนกสูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เขาเรียกทรงมอนติคาโล มีเอาไว้ทำไมหนุนแก้มครับ ที่เรียกกันว่า cheek rising ซึ่งถ้าเป็น cheek มันจะถอดปรับได้ ตัวนี้เรา ใช้รองแก้มเพื่อให้สามารถเล็งเป้าหมาย ได้ตรงขึ้น ไม่ต้องชะเง้อนะครับ เพื่อใช้ในการเล็งให้ได้ระดับเดียวกับ ศูนย์เล็งที่เราต้องการเล็ง สายตากับแนวเล็งจะได้พอดีกัน นะครับ ส่วน เรื่องของการบำรุงรักษาเหมือนทุกรุ่นครับ อย่าลืม สาย ลูกรอก นะครับ ทุกจุดที่เป็นโลหะและเคลื่อนไหว อยากให้พ่น น้ำมันหล่อลื่นเช่น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ หรือ โซแนกลงไป เหมือนเดิมครับ แมกกาซีน นะครับ เกลือที่เหงื่อเรามีสิทธิ์จะลงพร้อมกับลูกเหล็กในนี้ พ่นลงไปครับ รวมถึงระบบ safe ระบบลั่นไกต่างๆ ที่แน่นอนที่สุดอย่าลืมครับหงายท้องขึ้นมาให้มันไหลลงไป แย่เข้าไปในนี้ครับ พ่นลงไปเลยครับ ให้น้ำมันมันไหลลงไปในระบบลั่นไกของเรา พวกนี้ด้วยนะครับร่องเล็กๆพวกนี้ มีผลต่อการใช้งานทั้งนั้น นะครับ หลายๆยี่ห้อเขาก็แนะนำให้พ่นกันเลย นะครับ ก็ ตัวนี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งครับแรงที่สุดแล้วครับ ในรุ่นของ ที่สามารถยิงลูกเหล็กได้ของเรา ถ้าใหญ่กว่านี้ยิงลูกเหล็กไม่ไหวครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ